สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 18 กรกฎาคม ปี 2568 นะครับวันนี้มีหนึ่งเรื่องนะสำหรับในเรื่องของครม.เคาะนะครับลงทะเบียนสำรวจกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะรับสิทธิ์ช่วยเหลือเดี๋ยวมาดู รายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับ เคาะลงทะเบียนสำรวจประชาชนครับไม่มีสมาร์ทโฟน รับสิทธิ์ช่วยเหลือนะครับล่าสุดเนี่ยคณะรัฐมนตรีเห็นชอบนะครับให้ได้รับสิทธิ์เข้าถึงโครงการของรัฐนะครับข่าวดีครับสำหรับกลุ่มตกหล่นกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุ และอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ล่าสุดนะคณะรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบนะครับโครงการลงทะเบียนเพื่อสำรวจประชาชนครับที่ไม่มีสมาร์ทโฟน โดยโครงการนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อรวบรวมข้อมูลของประชาชนกลุ่มที่ไม่สามารถนะครับเข้าถึงบริการภาครัฐผ่านสมาร์ทโฟนเช่น ผู้สูงอายุ ผู้มีรายได้น้อยหรือผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล เพื่อให้รัฐบาลนะครับสามารถออกแบบนโยบาย หรือมาตรการช่วยเหลือได้อย่างครอบคลุมนะครับเป็นธรรม นอกจากนี้เนี่ยนะครับข้อมูลที่ได้จากการสำรวจ ยังสามารถนำไปวางแผนพัฒนาบริการภาครัฐในอนาคต รวมถึงเป็นข้อมูลพื้นฐาน ในการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลตามนโยบายของรัฐบาลอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะฮะ คณะรัฐมนตรี ยังได้กำชับนะครับให้หน่วยงานเจ้าของโครงการ และผู้ดูแลระบบเนี่ยจัดการข้อมูลอย่างรัดกุมนะครับโดยให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของข้อมูล เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนะครับ ส่วนช่องทางและวิธีการลงทะเบียนครับจะดำเนินการผ่านธนาคารของรัฐและช่องทางอื่นนะครับ ทั้งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ธนาคารออมสินนะครับที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเขตนะครับที่ว่าการไปรษณีย์นะจะให้เจ้าหน้าที่ของรัฐอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนนะในการลงทะเบียนผ่านระบบนะครับที่ได้พัฒนาขึ้นนะอันนี้ก็เป็น ข้อมูลที่เรามาอัปเดตแบ่งปันนะครับขอบคุณข้อมูลจากไทยคู่ฟ้านะครับเดี๋ยวมีข้อมูลนะครับทางด้านของคณะรัฐมนตรีได้มาแบ่งปันนะครับผมนะให้กับทุกท่านได้รับทราบถึงในเรื่องของโครงการลงทะเบียนเพื่อสำรวจนะครับประชาชนผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรรูปแบบไหนเพิ่มเติมกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมเอาละงั้นภาพประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวมีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติม เราจะนำข้อมูลเหล่านี้นะครับมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้ภาพประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับ สวัสดีครับ
คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการลงทะเบียนเพื่อสำรวจประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน โครงการนี้จัดทำขึ้นเพื่อรวบรวมข้อมูลของประชาชน ในกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึงบริการภาครัฐผ่านสมาร์ทโฟนได้ เช่นกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้มีรายได้น้อย หรือผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล เพื่อให้รัฐบาลสามารถออกแบบนโยบาย หรือมาตรการช่วยเหลืออย่างครอบคลุมและเป็นธรรม นอกจากนี้ข้อมูลที่ได้จากการสำรวจยังสามารถนำไปใช้วางแผนพัฒนาการบริการของภาครัฐในอนาคต รวมถึงเป็นข้อมูลพื้นฐานในการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัล ตามนโยบายของรัฐบาลอย่างมีประสิทธิภาพ คณะรัฐมนตรียังได้กำชับให้หน่วยงานเจ้าของโครงการ และผู้ดูแลระบบ จัดการข้อมูลอย่างรัดกุม โดยให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของข้อมูล เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน สื่อสารภารกิจรัฐบาลกับดิฉัน สศิการ วัฒนจันทร์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี